ตั้งไฟเนี่ย
สีไฟบ่งเด หึสีไฟ
บ่ต้องเปิดก็ได้มันไฟแจ้งอยู่แล้วเออ
แจ้งอยู่เนาะอืม ตอนนี้มีการมาเลือกกระทงก่อนพี่น้อง
เลือกกระทงเอาไปเลือกไปอยากเลือกตัวใด
แล้ว
ไป
เอาเอาเอาจะเอาจักอัน
ไปกับบ่ให้
เอาอีกอันหนึ่ง
อันเดียวก็ได้
เอาอีกอันหนึ่งเนาะ
เออเอาคู่กันกับบ่หำก็ได้ เลือกดู อยากเลือกก็ได้
เอาเอาสร้อยสร้อยประเดือนเด้อ
ตัวใดตัวใด
ตัวใดก็ อืม ตัวใดก็คือกัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้างานเข้างานลอยกระทงมื้อนี้ครับพี่น้องมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาดูแลความปลอดภัยก็ บรรยากาศงานมื้อนี้ครับ บางส่วนเพิ่นก็ลอยมาแล้วก็มี
ก็เอาอีกอันหนึ่งบ่
คนลูกเขาก็มี เอา แค่นั้นก็พอแล้วมั้ง ได้ยัง เสย
นี่บ่
นะซื้อกระทงแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละไป
นางสาวบุญทริกาคำขันนะคะ อายุ สิบแปด ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็หมายเลขสี่เนาะน้องเพนภากาภูจอมขำนะคะ ปัจจุบันน้องอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมค่ะ บ้านน้องสองหางส่งเข้าประกวดนะคะ
อ่ามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่าวันนี้อ่าขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้งสี่หมายเลขด้วยในรอบแรกนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวให้นางงามของเราพักผ่อนอ่าในรอบที่หนึ่งก่อนนะครับ
ใช่ ในรอบต่อไปสาวงามจะทำอะไรเอ่ย
อ่ารอบที่สองจะเป็นความสามารถพิเศษเบาครับมันเบา
คุณนายคุณคุณยายกองทรัพย์สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณยายสาครด้วยค่ะ
อ่าคุณยายสาครนะครับ
เดินแบบไปเลยสวยๆนะคะ คุณยาย
ตัวแทนจากหมู่สิบนะครับคุณยายสาคร
ชื่อเหมือนกรรมการเลยเนาะค่ะเนาะ โชว์ลีลาที่ซ้อมมาเลยนะคะ ลูกๆหลานๆค่ะ ลูกๆหลานๆมีพวงมาลัยดอกไม้ก็ส่งมอบให้กับคุณยายด้วยนะคะ คุณยายคือผู้ก่อกรรมการค่ะ ภาษากลางเขาว่าอย่างเฮ้ยกับอย่างฮะ โอ้คง
ถ้าเป็นผมก็จะเรียกตะกร้า
โบราณ
อ่าโอเคต่อไปหมายเลขสามนะครับนางเจริญกุดดวงแก้วนะครับตัวแทนจากหมู่หกนะครับ
สวัสดีค่ะคุณยายเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายชื่ออะไรคะเจริญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณยายเจริญด้วยค่ะ ภาษาสวัสดีค่ะคุณยายชื่ออะไรคะคุณยายเดี๋ยว
ยายสลาดก็ไปหา
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณยายสลาดด้วยค่ะระวังหัวเข่าหัวโครยนะคะคุณยายค่ะ
คนที่หกนะครับต่อไป
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณ คุณยายชื่อว่าอะไรคะ
โนพันสี่
โอ้สุดท้ายมามองเห็นภาพเป็นแบบนี้นี่เองถือว่าเป็นการ create งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
เองก็ได้
ผู้หลักผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ถูเนี่ยนะเพิ่นหูจักฮีดบ้างคลองเมืองนะ เจ้าหน้าที่รับดอกไม้เชิญด้านบนเวทีนะคะตอนนี้เต็มมือแล้วค่ะ
อ่ารับดอกไม้นะครับ รับดอกไม้กับ สาวงามด้วยนะครับอ่
ไม่ว่าจะแฮะ
แบกนักบ่ได้ได้เป็นแบกกระยังกับพ่อแห้งแล้ว
านางแบบของเรา
อ่ากระทงคนลอยแล้วก็หลายมึงดู
โอ้นางแบบของเรามีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับกำลังใจเยอะมากนะครับแต่ละหมายเลขนะครับ
ขอบคุณเทศบาลตำบลกุนแฮดนะคะจัดงานดีๆนี้ให้กับพวกเราได้สนุกสนานรื่นเริงกันนะคะ
หายคนก็เริ่มลอยลายแล้ว
ยังย้อนยุคใช่อิเล็กโทรนใช่ไหม
ดูเครื่องมือ
ขนาดคนคนเล่นอิเล็กโทรนยังย้อนยุคเลยนะ
อ่า
ขอขออิเล็กโทรนเบาๆนะคะขออนุญาตอิเล็กโทรนเบาๆค่ะ
อ่าคุณยายมาจากบ้านกุดแฮดหมู่เจ็ดนะครับอันนี้เป็นชนเผ่ากะเลิงโดยแท้เลยใช่ไหมครับ เผ่ากระเลิงอ่าขออนุญาตครับเห็นไหมที่ผมจะเป็นอะไร เขาเรียกอะไรฝ้ายทำจากดอกฝ้ายใช่ไหมครับ อ่าเป็นฝ้ายที่ทำจากดอกฝ้ายแล้วมาทำเป็นเส้นใช่ไหมครับ อ่าเป็นเส้นโอเคอ่าคุณแม่นะท่านต่อไปมาจากหมู่บ้านอะไรครับ
บ้านกุดแฮดหมู่เก้าค่ะ
อ่าบ้านกุดแฮดหมู่เก้าขอเสียงปรบมือให้บ้านกุดแฮดหมู่เก้าหน่อยครับ
ค่ะยังเชียร์ได้ไหมอาจารย์เบนยังเชียร์ได้ไหม
อ่า ยังเชียร์ได้ครับยังเชียร์
ยังเชียร์ได้นะคะ
มาใกล้
ได้
อาจารย์เบนลืมถามคำถามหนึ่งโสดไหม
มาลง
โอ้
อ่าปล่อยเลยเอา
อ่าย้อนกลับย้อนกลับก่อนเผื่อเผื่อมีคน
ๆเห็นบ่
เห็นอยู่เปิดแฟลชเป็นหยัง
โสดเผื่อมีแมวมองเอออ่ะคุณแม่ยังโสดไหม
ฮะ เออ
ได้แล้วล่ะ
อ่
เห็นแล้ว
อ่าปล่อยเลย
ายังโสดอ่า
สวยปานนี่เห็นเด็ก
หนุ่ม
ไป
คือป้าให้โสดได้เหรอ
โอ้
เออหนุ่มๆท่านไหนจ้องอยู่ก็
เอาเอาจมจมจม โจ
อ่าเราเล่นก็ได้นะ <laughs> เราเล่นนะ
โอ้ไหว
อ่าท่านที่สองอ่ะ
เฮ็ดได
ถามยังโสด
เขา
เกาะ
ไหมครับ
เอามันไปขายพ่อเลยซื้อมา
ไปแล้วครับเกาะไปแล้ว
อ่า
ปล่อย
ขยายขยายขยาย
ยังโสดสองแสดงว่าคัดแต่คนโสดขึ้นมาหรือเปล่าดิ
ไม่ผู้บ่าวไทยบ้านคนแห่ตาบ่ถึงของนะนี่ฮะ
เขาเจ้าซื้อมาขายเขาเจ้าจับมาขายเห็นแล้วก็เลย จับมาปล่อยไปนำอะนะ
อ่าท่านต่อไป อ่าคุณแม่มาจากหมู่บ้านอะไร
ฮะ
หยุดนะ
เอ่ย
มันลอยน้ำได้อยู่ดอก
น่า ไปแล้ว
ฮะ
อ่าหมู่สี่บ้านกุดแฮดอ่าขอเสียง
ไปแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนอกงานครับ ที่บอสิทธิ์ออกมาครับพี่น้อง
ได้เบิร์ดสี่คนอันนี้ฮะ
ได้ครับ
เอาสองคนทำบ่ได้
อืม
แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะเงินสดหนึ่งพันบาทค่ะ
อ่าไม่หลุดจากหนึ่งพัน
เกี่ยวข้าวอีกแล้ว ดิฉันดีใจตรงที่ว่าเห็นน้องนุ่งเข้ามาร่วมสืบสานวัฒนธรรมอาจารย์เบน
ใช
ดีใจต่รงนี้มากกว่าหลายๆคนเดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่สมัยใหม่
แค่ไหน
เชียร์ให้เบอร์หนึ่งนะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียให้เบอร์หนึ่งเด้อค่ะ กับพวกมือเพิ่นนี
อ่าปรบมือดัง ๆให้กับน้องด้วยอ่าเป็นกำลังใจ
่ ว่า เออวัน
ฮะ
นะครับ
นี้คุณแม่มาด้วยไหมคะ คุณแม่มาด้วยไหมโอเคค่ะ
แม่นแต่
มามามาเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าต่อไปมาดูหมายเลขสองอ่า ขอกำลังใจนะครับ
วันนี้หนูกะมา
เดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้น้องด้วยค่ะ
อ่าวันนี้มากับใครครับ
ได้หนึ่งนาทีละโอเค
มากับครอบครัวไหนขอเสียงครอบครัวน้องหมายเลขสี่